ผู้สูงอายุใหม่ล่าสุดวันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ใครมี เจ็ด ข้อนี้ได้เงิน หนึ่งพัน บาท ดูเลยคุณได้ไหม ผู้สูงอายุล่าสุดเลยใครที่มี เจ็ด ข้อนี้ย้ำว่าครบทั้ง เจ็ด ข้อ ต้องมีให้ครบทั้ง เจ็ด ข้อ แล้วคุณจะได้เงิน หนึ่งพัน บาทครับ ตรงนี้ต้องดูให้ครบ ดูให้จบทุกข้อนะ เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยที่เคยดูคลิปที่ผมได้จัดทำเอาไว้นะครับ แล้วก็บอกว่าคลิปเนี่ยมันนู่นนี่นั่นนะ เขาไม่ได้ได้ หนึ่งพัน บาทตามที่นั่นเลย ตรงนี้แสดงว่าคุณยังดูคลิปไม่จบครับ ถ้าคุณดูคลิปจบ คุณจะได้ หนึ่งพัน บาทแน่นอน แต่คุณต้องมีทั้ง เจ็ด ข้อด้วยนะ ไม่ใช่ดูจบอย่างเดียวนะ ก็คือใน เจ็ด ข้อเนี่ยเช็คไปตามพร้อมผม คุณมีหมด คุณได้เงิน หนึ่งพัน บาทครับ มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่ง ข้อแรกเนี่ยคุณต้องเป็นผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งผู้สูงอายุเนี่ยก็คือต้องอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มีการตัดเกณฑ์ง่ายๆครับ หกสิบ ปีเนี่ยจัดว่าเป็นผู้สูงอายุครับขึ้นไปนะ แต่ถ้าต่ำกว่า หกสิบ ปี เช่น ห้าสิบเก้า เนี่ยจัดว่ายังไม่ได้เป็นผู้สูงอายุ หรือไม่ว่าจะต่ำกว่านั้นนะ สี่สิบ หรือ สามสิบ ไล่ลงไปเนี่ย ตรงนี้จะจัดว่ายังไม่เป็นผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุเนี่ยจะต้อง หกสิบ ปีขึ้นไปครับ ไล่ไป เจ็ดสิบ ไล่ไป แปดสิบ ไล่ไป เก้าสิบ ไล่ไป หนึ่งร้อย นะ นี่คือผู้สูงอายุ โอเค ก็คือข้อหนึ่ง ข้อแรกนี่ง่ายๆครับ หลายๆคนก็เป็นผู้สูงอายุกันอยู่แล้ว ถ้าเกิดมาดูคลิปนี้ หรืออาจจะเป็นลูกหลานที่มาดูเผื่อผู้สูงอายุ ก็ดูให้ท่านผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านท่านนะครับ ก็คืออายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย ถือว่าผ่านข้อหนึ่ง ข้อสองครับ ต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ก็สามารถได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุร่วมด้วยได้ มันใช่หรือเปล่านะครับ หรือว่าไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุร่วมด้วยได้หรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยต้องบอกกับทุกท่านเลยว่าไม่ว่าคุณจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ หรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ คุณก็สามารถได้เบี้ยผู้สูงอายุร่วมด้วยนะครับ เพราะว่าคุณสามารถได้ทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ได้ทั้งเบี้ยผู้สูงอายุทั้งคู่เป็นไปได้ครับ ก็คือมันคนละโครงการกัน สามารถได้ทั้งสองโครงการเลย สามารถได้ทั้งโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านก็ได้ แล้วก็ได้ทั้งโครงการเบี้ยผู้สูงอายุผ่านก็ได้ครับ นี่คือข้อสอง ข้อที่สามครับ คุณต้องลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อย และผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุครับ ตรงนี้เนี่ยการเปิดลงทะเบียนนะครับ มีการเปิดลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ คุณสามารถไปลงทะเบียนได้ในกรณีที่คุณเพิ่งรู้เรื่องนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกก็หมายความว่าคุณเนี่ยยังไม่เคยทำการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ คุณต้องไปจัดการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ เดี๋ยวผมจะใส่วิธีการที่คุณจะลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยเอาไว้ให้คุณนะ ก็สามารถดูได้ว่าคุณจะลงทะเบียนได้อย่างไร หลังวิดีโอนี้จะใส่ไว้ให้ ส่วนใครที่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ คุณก็ผ่านข้อนี้อยู่แล้ว เพราะว่าคุณได้ลงทะเบียน เบี้ยผู้สูงอายุ รับเงินผู้สูงอายุเรียบร้อยครับ อ่านี่คือเรื่องสำคัญนี่ข้อที่สามครับได้ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเรียบร้อยและผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเรียบร้อยข้อที่สาม ถ้ามีตามนี้ก็ผ่านครับ ข้อที่สี่ครับคุณต้องเคยได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนหน้านี้มาก่อน นะ ก็ ถ้าเกิดว่าเดือนที่แล้วเนี่ยคุณได้ตุลาคุณได้มาก่อน ในเงินในครั้งนี้เนี่ยในครั้งนี้คุณจะได้เป็นครั้งแรกก็ เป็นไปได้นะครับแต่กรณีที่อาจจะเดือนที่แล้วคุณไม่ได้ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งแรกที่คุณได้ก็เป็นไปได้เพราะว่าคุณอาจจะเพิ่งไปลงทะเบียนในเดือนที่แล้วแล้วเดือนนี้คุณก็จะได้ในเดือนพฤศจิกายนนะครับก็เป็นอย่างนั้นเป็นได้เหมือนกัน นี่คือข้อสี่ครับเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนก็ได้ นะคุณจะทำให้คุณได้เงินในเดือนต่อไปเดือนนี้ด้วย แล้วก็ได้เงินครั้งแรกก็จะได้ด้วยครับ โอเคข้อสี่ ต่อไปข้อที่ห้าครับบัญชีธนาคารที่คุณได้ให้ไว้กับภาครัฐเนี่ยตอนคุณไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ตอนคุณไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยเขาต้องให้ สมุดบัตรประจำตัวประชาชนอาจจะเป็นสมุดบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็สมุดบัญชีธนาคารนะครับ สมุดบัตรประชาชนก็คือบัตรประจำตัวประชาชนนั่นแหละ บัตรประจำตัวประชาชน นะทะเบียนบ้านนะครับแล้วก็ สมุดบัญชีธนาคาร ไอ้ตรงบัญชีธนาคารนี่แหละสมุดบัญชีธนาคารที่คุณให้ไว้ทางภาครัฐเนี่ย ตอนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเพื่อรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุต้องเปิดใช้งานในปัจจุบันครับเพื่อว่าเงินเนี่ยจะสามารถเข้าคุณได้ ดังนั้นข้อนี้สำคัญมากๆครับ ก็คือ ถ้าบัญชีธนาคารที่ให้ไว้ทางภาครัฐเนี่ยยังเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันมีเงินหมุนเวียนตลอดทำให้เงินเข้าคุณได้นี่คือข้อที่ห้า ข้อที่หกครับต้องอายุเก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับย้ำนะ เก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับหลายๆท่านบอกว่าอายุหกสิบนะ อายุเจ็ดสิบอย่างเงี้ยอายุหกสิบมันก็จะไม่ได้ หนึ่งพัน นะครับต้องเข้าใจนะคนที่ได้ หนึ่งพัน มีเพียงเก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ หนึ่งพัน เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจำนวนเงินที่ได้เนี่ยได้ตามอายุได้ตามขั้นบันได นะแต่ท่านบอกว่าเอ้าแล้วพันถ้วนหน้าล่ะ สามพันถ้วนหน้าล่ะตรงนี้โครงการมีแต่พูดนะครับแต่ยังไม่อนุมัติ ตรงนี้คือความจริงนะผมต้องเอาความจริงมาฝากทุกท่านนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยถ้าคือผมรู้ครับคุณไป ดูข่าวของทางไม่รู้ว่ารายการอะไรรายการอื่นๆที่คุณไปติดตามครับแล้ว เขานำเสนอบอกว่าคุณเนี่ย จะได้ หนึ่งพัน ถ้วนหน้าจะได้ สามพัน ถ้วนหน้าอายุเท่าไหร่ก็ได้ หนึ่งพัน อายุเท่าไหร่ก็ได้ สามพัน มันไม่จริงครับตอนเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ยังไม่ใช่อย่างนั้นยังเป็นได้ตามขั้นบันไดอยู่นะครับโดยอายุเก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นครับที่ได้ หนึ่งพัน บาท ได้ยังไงครับอ่านี่คือผมทำให้คุณเห็นภาพง่ายขึ้นคือแบบนี้เบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยคนที่ได้มากสุดครับคือคนที่อายุเก้าสิบปีขึ้นไปครับจะได้ หนึ่งพัน บาท พออายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า จะได้ แปดร้อย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเก้า เจ็ดร้อย หกสิบถึงหกสิบเก้า หกร้อย ถ้าไล่ตั้งแต่ล่างสุดเลยนะครับก็คือตั้งแต่คุณเนี่ยเริ่มได้รับเบี้ยผู้สูงอายุก็คืออายุหกสิบปี หกสิบถึงหกสิบเก้า ก็จะได้หกร้อยบาท หากคุณได้หกร้อยบาทก็หมายความว่าคุณอาจจะอายุหกสิบหรือหกสิบสองปีหรืออะไรเงี้ย แต่ถ้าหากว่าคุณได้เจ็ดร้อยก็แสดงว่าคุณอายุเจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบเอ็ดปี หรือถ้าหากว่าคุณได้แปดร้อยก็อาจจะคุณอาจจะอายุแปดสิบสามปีแปดสิบปีอย่างเงี้ย หรือถ้าเกิดว่าคุณได้ หนึ่งพัน หมายความว่าคุณอายุเก้าสิบปีครับซึ่ง ก็เข้าใจทุกท่านนะว่ามันเป็นไปได้บางทีเนี่ยอายุเก้าสิบก็ประชากรไทยก็มี ก็มีเยอะแหละครับแต่ว่าหมายถึงว่าก็ บางทีบางคนก็บอกว่ามันไม่ทันนะครับ คือมันกว่าจะไปถึงเก้าสิบนะครับระยะเวลามันก็ผ่านไปไม่ได้ปีปีนึงนะครับมันก็ใช้เวลาผ่านไปนานนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ หนึ่งพัน ถ้วนหน้าก็อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ย ก็ถ้าเกิดรัฐได้มา ติดตามตรงนี้นะครับรัฐก็ เอาไปพัฒนาปรับปรุงนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ หนึ่งพัน ถ้วนหน้ากันแต่ณปัจจุบันยังไม่ใช่ หนึ่งพัน ถ้วนหน้านะแต่เป็นไปตามนี้ก่อนครับ เก้าสิบขึ้นไปเท่านั้นที่ได้ หนึ่งพัน บาทครับ ยกตัวอย่างครับอย่างเช่นหกสิบปีเนี่ยได้หกร้อย หกสิบห้าปีได้หกร้อย เจ็ดสิบปีเจ็ดร้อย เจ็ดสิบเจ็ดปีก็เจ็ดร้อยครับอายุไม่ถึงแปดสิบปีเจ็ดสิบเก้าก็ได้เจ็ดร้อย แปดสิบปีเนี่ยได้แปดร้อย แปดสิบหกปีแปดร้อย อายุไม่ถึงเก้าสิบปีนะครับอย่างแปดสิบเก้าเนี่ยได้แปดร้อย เก้าสิบปีก็ได้ หนึ่งพัน บาท เก้าสิบสามปี หนึ่งพัน บาท หนึ่งร้อยสองปีได้ หนึ่งพัน บาท โอเคก็จะได้เป็นไปตามนี้นะชัดเจนนะครับนี่คือข้อที่หก และก็ข้อที่เจ็ดครับ ข้อนี้ก็เป็นข้อสำคัญนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย อาจจะดูเผื่อผู้สูงอายุที่อยู่บ้านท่านนะครับหรือว่าเป็นญาติหรือว่าเพื่อนบ้านนะครับหรือคนละแวกใกล้เคียงในชุมชนหมู่บ้าน แล้วค้นพบว่า เป็นผู้สูงอายุเนี่ย ของเขาเนี่ยไม่มีชีวิตอยู่นะครับถ้าไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะครับก็จะไม่ได้เงินนะแต่ถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุเนี่ยยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันครับแข็งแรงสุขภาพดี ก็จะได้รับ เงินตรงนี้ด้วยนี่คือข้อเจ็ดข้อเจ็ดก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ แต่หากว่ามีการเสียชีวิตอย่างกระทันหันนะตรงนี้บางทีลูกหลานมาดูนะครับก็สามารถรับเงินในเดือนพฤศจิกายนได้นะ เพียงแต่ว่าต้องเสียชีวิตตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่กำหนดการจ่ายเงินนะครับ แล้วก็ ยื่นเรื่องนะโดยการมีพยานรับรองสองคน แล้วก็รับเงิน ในเรทอายุนั้นๆที่ผู้สูงอายุท่านนั้นเสียไป นะครับก็จะได้เป็นไปตามนี้นี่คือเจ็ดข้อถ้าคุณมีครับ ก็จะได้เงิน ซึ่งการได้เงินครับทำไมเดือนนี้เนี่ยเป็นวันที่แปดก็เพราะว่า คือยินดีด้วยนะมันได้เร็วขึ้นนะ ปกติแล้วจะได้ทุกวันที่สิบของทุกเดือนครับแต่มันเป็นวันที่แปดเพราะว่าวันที่สิบเนี่ยของพฤศจิกายนตรงกับวันอาทิตย์ ทำให้การโอนเงินมาโอนวันศุกร์ครับ ซึ่งเป็นวันศุกร์ที่แปด พฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด นั่นเองครับก็ พอเงินเข้าแล้วนะครับก็สามารถกดเงินสดออกมาใช้ได้เลย เงินจะโอนให้กับบัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐตอนลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุนั่นเอง นะเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเบี้ยผู้สูงอายุก็จะได้ทุกวันที่สิบของทุกเดือนครับ ถ้าเลื่อนจ่ายก็ จะ รับเงินได้ เร็วขึ้นนะครับ อ่ะตามนี้นี่ก็คือสิ่งสำคัญที่มาฝากกับทุกท่านนะหากสงสัยในส่วนไหนอยากจะให้อัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามาพูดคุยสอบถามก็ได้